สวัสดีครับแซมเองนะครับผมมาแนะนำรถที่เข้าใหม่เข้ามาแค่คันเดียวนะครับ คันนี้จะเป็นตัว รีโว่ เป็นตัว Smart Cab เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ 2.4 เป็นตัว G นะครับ คันนี้ 2.4G ปี 2015 นะครับ เลขไมล์ 29,000 เท่านั้น เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ รถมือเดียวแน่นอนนะครับ สามารถตรวจสอบกับประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลย นี่คันนี้ เป็นแบบ Smart Cab มีตู้ Carry Boy ให้นะครับ นี่ ทะเบียน 3020 นะครับ นี่นะครับ เป็นตัว G นี่คือเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ จะได้ไฟตัดหมอกนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ นี่ มาดูรอบกว้างๆกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ นี่เลย แม็กจากโรงงานนะครับ ขอบ 15 นิ้ว นี่นะครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ นี่ ยางสัปดาห์ที่ 33 ปี 2020 นะครับ นี่ ดูภายในกันต่อนะครับ นี่ครับ Smart Cab นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ครับ รถปี 2015 นะครับ จดแบบมีหลังคาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 150 แรงม้านะครับ ลำดับที่ 1 เหมือนเดิมนะครับอาคเนแคปิตอลนะครับ นี่ เกียร์ธรรมดา 5 speed นะครับ ถ้าเป็นตัว G เนี่ยจะได้ แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ ซ้ายขวาเลยนี่นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว E หรือว่าตัว J เนี่ยจะได้เป็น แอร์แบบ manual มือหมุนปกตินะครับ แต่ว่าวิทยุเนี่ยเหมือนกัน CD MP3 USB นะครับ นี่ มี Carryboy ลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ด้านท้าย แซมดูรถให้แล้วรถสวยนะครับ ตัว G นะครับ ตัวท็อปสุดแล้ว แล้วถ้าเป็นตัว G เนี่ยจะได้ในส่วนของตัว ไฟนี่ครับ เป็นไฟหน้าเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ โอ้กุญแจครบเลย 2 ดอกนะครับโอ้อีกดอกหนึ่งยังไม่เคยใช้เลยนะครับ มาดูเข็มไมล์กันดีกว่า 29,000 นะครับ มาเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลย นี่ หน้าจอของตัว G เนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ นี่เลยสวยงาม พร้อมหล่อเลยนะครับคันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ครับ แอร์แยกซ้ายขวานะครับ เปิดไฟหน้าให้ดู เป็นรถปี 2017 นะครับ 2.4 ตัว G นะครับ เลขไมล์ 29,000 ปี 2015 นะครับ ราคา 379,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ หล่อๆเลย พร้อมหล่อนะครับ มีตู้แคริบอยจดลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีเข้ามาแค่คันนี้คันเดียวนะครับ ใครสนใจก็โทรหาแซมเข้ามาได้เลยนะครับ 086-354-3692 นะครับ ยังไม่พอแซมแถมรับประกันเครื่องกับเกียร์ให้อีก 1 ปี หรือว่า 20,000 กิโลเมตรให้ด้วยนะครับผม ย้ำเบอร์อีกครั้งครับ 086-354-3692 นะครับผม ราคา 379,000 นะครับ เงินสดไม่มีVATนะครับ ราคานี้เลยนะครับผม นี่เลย เข้ามาคันเดียวนะครับ โอเคครับ สนใจยังไงก็รีบทักหรือโทรหาแซมได้เลยนะครับ แซมมีเบอร์เดียวนะครับ 086-354-3692 โอเค คลิปนี้ขอตัวลาเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ